สเปค Realme X เก้า Pro ว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงเน้นถ่ายรูป ให้กล้องหลังเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ใช้ชิป MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย คาดเปิดตัวครึ่งหลังของปีนี้ สเปค Realme X เก้า Pro ว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงเน้นถ่ายรูป ให้กล้องหลังเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ใช้ชิป MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย คาดเปิดตัวครึ่งหลังของปีนี้ ล่าสุดได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนเรือธงของทาง Realme อีกรุ่น เผยออกมาแล้วครับ นั่นก็คือสมาร์ทโฟนรุ่น Realme X เก้า Pro นั่นเองครับ โดยสเปคของ Realme X เก้า Pro ถูกเปิดเผยบนเว็บไวโบจากบัญชี YLab ซึ่งระบุว่า Realme X เก้า Pro จะเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่เน้นถ่ายรูป ซึ่งจะทำตลาดคู่ไปกับรุ่น Realme จี ที ที่เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงในด้านประสิทธิภาพ ตามกลยุทธ์ใหม่ Dual Platform Dual Flagship โดย Realme X เก้า Pro จะใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ให้กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มีหน้าจอแสดงผลที่มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ ซึ่งข้อมูลของ Realme X เก้า Pro เพิ่งจะถูกเปิดเผยออกมาเป็นครั้งแรกครับ จึงไม่สามารถอ้างอิงกับแหล่งข่าวอื่นได้นะครับ ซึ่งถ้ามีการเปิดตัว Realme X เก้า Pro จริง คาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังปีนี้ครับ เพื่อไม่ให้ชนกับรุ่น Realme จี ที ห้า จี เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ